โอเคนะครับวันนี้ขอกลับที่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ขอเกมใหม่ครับอีกแล้วครับผม เจ ฮูฮูนะครับวันนี้กลับมาสับเกม Minecraft ที่เรื่องนี้เรามาอยู่กันในกรงล้อมาสู้กันอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็มากันกับโลกมหาเวทถึงมานั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับคุณปันนั่นเองฮะเย้
เย
โอ้
สวัสดีค้รับอ้อๆโทษๆๆๆ
ย ตีดีนะครับผมก็แน่นอนนะครับผมนะโดยสำหรับกติกานะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับคือเราจะทำการหมุนวงล้อสุ่มพลังคุณไสยมาแข่งกันทั้งหมด5ครั้งนั่นเองนะครับผมใครได้3ก่อนก็เป็นผู้ชนะไปนะแต่ว่าบอกเลยนะว่าตัวละครที่จะมาสุ่มในวันนี้มันมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็นี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะคือ mod มันแบบอัปเดตมาเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะฮะว่าถ้าวันนี้เนี่ยจะได้ตัวอะไรและใครจะเป็นผู้ชนะบ้างแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันราวแรกเลยดีกว่าผมไปกันเลย โอเคผมเรามาเริ่มกันในราวที่1เลยดีกว่าผมนะนี่เรามาหมุนกงล้อกันดีกว่าดูกงล้อดิคือแบบตัวละครเยอะมากนะอย่างที่บอกไปนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้แขกรับเชิญก่อนแล้วกันนะผมจะให้คุณปั้นหมุนก่อนแล้วกันเป็นคุณปั้นก่อนแล้ว
Okay.
อาได้
กันนะจะได้รู้นะครับผมนะว่าเป็นยังไงนะโอเคพร้อมถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไป โอเคจากนี้มาหมุนออกมาแล้วได้เป็น
ขอแบบขอแบบโกโจเลยได้ไหมตาแรก
โกโจเลยเหรอโจเป็น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโชโซครับผมถือว่าใกล้เคียง
โอ้โฮ เฮ้ยได้อยู่
ถือว่าใกล้เคียงโกโจกับโชโซใกล้เคียงอยู่
ใกล้ชิดพระเอกเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับพระเอกไง
นั่นมันตัวประกอบหรือเปล่าช่างมันแล้วกันนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับผมนะดูซิว่าผมจะได้เป็นตัวอะไรนะไปพร้อมไปโอเคตัวนี้หมุนแล้วขอแบบ
อา
ขอแบบเป็นอาจารย์เนี่ยมันแบบเทพๆหน่อยเลยฮะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god คือเมื่อกี้เกือบแล้วนะจะแบบ
ตายตายแน่ๆ
ผมคิดว่าจะเป็นอิตาลีแต่ว่าโกโจอะครับ ผลเป็นยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่า โอเคผมอยู่ในเกมแล้วนะครับผมนะแล้วก็นี่ครับผมนะนี่ผมขอใส่ชุดก่อนโอ้โห โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายนะครับผมนะมาแล้วก็เดี๋ยวขอเลือกแป๊บนึงนี่เป็นซาโตรุโกโจนี่เอาอ๋อเขามีชุดให้ด้วยเหรอเนี่ยจริงกดไปเขาก็มีชุดให้นะแต่โอเคช่างมันนะครับผมนี่แล้วก็ได้พลังมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนะอ่ะโอเคผมนะนี่มาแล้วครบเลยนะครับถ้าครบแล้วนะฮะอันนี้แกเอ้ยเดี๋ยว
โอ้โฮ ขอโทษเผลอไปกด
อีกอะคือคุณจะแบบว่าจะเอาผมแต่ตอนแรกเลยเหรอฮะก็
<chuckles>
โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะมาเอาเป็นว่าคุณปั้นพร้อมยังฮะคือผมไม่น่าถามเลย
Sorry มา
ไม่น่าถามตอนที่เจ็บไปเนี่ยพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมสุดใจพร้อมสุดใจเปล่า
เดี๋ยวดูแน่นะฮะเหนือฟ้าใต้ล่าข้ามสวยที่สุดนะเว้ยจะบอกให้นะ
เออ
โอเคพร้อมยังพร้อมยัง3
<chuckles>
2 1เริ่มเลยโอเคตอนนี้บ้านเอาสีฟ้าไปกินก่อนนี่เอาสีฟ้าโอ้โห
ไปเลยโอ้โฮ
อะไรอะไรอะไรยังไม่ทำอะไรเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนี่มานี่
มานี่มานี่มา
มานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบนะเกือบนะอุ้ย
เฮ้ยๆโอ้โฮ อืมอืม
จะยิง
อืม
อันแน่จุกจุกก่อนจุกก่อน
<chuckles>
จุกก่อนโอ้โหมัน cooldown มันติด cooldown มานึงมันติด cooldown
นี่เอาไปโอ้โฮ
นี่นะตี
มา
เอาสีฟ้าไปกินอีกรอบนึงนี่อุ้ยโดนไปดิโดนไปดิโอเคเมื่อกี้เกือบนะเมื่อกี้รอดนะแต่ว่ารอบนี้ไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่ตี
โอ้โฮโอ้โอ้โฮโอ้โฮ เจ็บๆๆๆ โอ้โฮ
โอ้โหเจ็บดีเจ็บดีโอ้โหมันไม่ค่อยเจ็บเลย
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่
ไม่ค่อยเจ็บนี้ไม่โอ้โหไม่ค่อยเข้าเลยว่ะชั่วโมงไม่ค่อยเข้าเลยไม่ค่อยเข้าเลยว่ะไม่เข้าเลยห้า
โอ้ นัวมันนัว
ได้ได้ได้อย่างนั้นก็นี่กลางอาณาเขต นี
โอ๊ยเฮ้ยๆๆเฮ้ยๆ
่ โดนแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าแกตายแกไม่รอดแน่อันนี้ไปกิน
เฮ้ยโอ้โฮๆๆๆโอ้โฮ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเออ
โอ้โหเอ
โอ้โอ้โฮ
อทีเดียว
โอ้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้โหมันไม่เจ็บเลยว่ะท่านผู้ชม
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่เจ็บเลยว่ะไม่เจ็บเลยว่ะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่เจ็บเลยว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อยต่อยนี่ต่อยรัวๆโหเลือดมันรีเร็วมากนะผู้ชมเลือดรีเร็วมากนี่แป๊บนึงแป๊บนึงอดทนก่อนอดทนก่อนทีเดียวโอ้โหแล้วประเด็นคืออะไร
อ้อๆๆๆ
<laughs> มันกลางได้เรื่อยๆเลยวะ
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะออก
ผมเอาออกก็ได้สงสารสงสารโอเคสงสารให้สงสารดีดีดีโอเค
เมื่อไหร่มันจะออกจากอาณาเขต โอเคๆยัง
เป็นไงเป็นไงโอ้โห
ยังยังยังเอฟเฟกต์ยังอยู่โอ้ๆๆๆโอ้ๆ
นี่ มาดิมาดิ โอ้
โอ้ๆๆโอ้
ขออนุญาตเอาจริงขออนุญาตเอาจริง
โอ้ เอาสว่านไปโอ๊ยสีม่วงสีม่วงโอ้โฮไม่โดน
ตู้ อุ้ยโอ้โหมันรอดได้ไงมันรอดได้ไง
ไม่โดนอา
รอดได้ยังไงรอดได้ยังไง
เก่งไง พอดีพอดีพอดีเก่งช่วงนี้เก่ง
โอ้โหเก่งเก่งยังไงคุณรู้ไหมทำไมคุณตีผมไม่เข้านี่มีมุกเก่งไงฮ่าฮ่าฮ่านี่นะนี่นะมาดิมาดิให้หมดให้หมด
<laughs> นี่เอาไปกินโอ้โฮ
ให้หมดให้หมด
มันตีมันเลือดไม่ลดเลย ช่วยด้วย
ปิดให้ปิดให้ปิดให้นี่ปิดให้ปิดให้
<chuckles> ปิด Mugen
ปิดให้ปิดให้ปิดมุกเกน
อันนี้คือยังไม่ได้เอาจริงยังไม่ได้เอาจริงว่างั้น
มุกเกน ยังไม่ได้จริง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 
อาออกไปก่อนออกไปก่อน
ยังไม่ได้จริงนี่เอาจริงแล้ว
โอ้โอ <chuckles>
เรียบร้อย โอ้โหดูดิท่านผู้ชมเป็นแถบนี่คุณมาดูก่อน นี่เป็นแถบ
โอ้โฮ
ยิ่งกว่าแอปเปิล
<laughs>
บอกเลยก็โอเคแต่ตอนแรกนะผมก็ชาไปชิวนะคุณก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> คุณไม่เท่าไหร่หรอก
อุ๊ย
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตาต่อไปเลย
เอาจริงเดี๋ยวเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
อ่ะโอเคผมมาต่อกันในรอบที่2แล้วนะครับผมนะก็เมื่อกี้ก็นะฮะก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็ตามภาพนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะให้สิทธิ์คนที่แพ้หมุนก่อนนั่นเองนะครับผมนะก็คือเอาเป็นว่าคุณปั้นหมุนก่อนแล้วกันนะฮะมารอบนี้อยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษไหม
อยากได้แบบสุคุนะไปสุคุนะไป้
โอ มันเอาจริงกันวะโอเคช่างมันแล้วกันนะมันไปหมุนเลยแล้วกันนะฮะโอ้โหจะได้สุกุนะเลยเหรอไม่รู้นะโอเคตัวนี้หมุนมาเป็น
<chuckles> เออ เฮ้ย
เป็น
ยู
ยูกิครับผมนะโอ้โห
กิ
Blue Eyes White Dragon อ๋อไม่ใช่คนละเรื่อง
เออ ยูกิ อาแปลกๆ
ก็โหดอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าตัวอะไรที่มาปะทะกับยูกิในครั้งนี้นะโอเคจอนี้หมุนมา แล้วเป็น
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เป็น โอ้เมกุมิ ใจเลยเมื่อกี้แบบแหมมันช้าๆนะฮะตกใจเลยนะครับนะโอเคก็ถือว่าก็ได้อยู่แหละนะครับแต่ก็เอาเรื่องอยู่แหละนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกม
<chuckles> เดี๋ยวผมจบเองมา
ฮะ อ่ะโอเคผมอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมและนี่เรามาอยู่กันโอ้ในเมืองแล้วนะครับรอบนี้นะครับผมนะมาตอนนี้คุณปั้นจะเป็นยูกินะครับแล้วส่วนผมจะเป็น
อา เป็นยูกิครับเป็นยูกิ
เมกุมิโอเคมาเมกุมิเอ้าเดี๋ยวดูเมกุมิ
อา
เมกุมิคือให้ผมมานะโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับทรงผมนะ
<chuckles>
ไม่ได้ช่วยเลยนะครับขอหยิบชุดหน่อยแล้วกันนะ
หัวชีแบบเท่
โอเคผมตอนนี้คุณเปลี่ยนเป็นมากิเอ้ยเป็นยูกิยังฮะ
ยูกิไม่มีชุดยูกิไม่มีชุดอะ
อ๋อยูกิไม่มีชุดเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามีพลังแล้วใช่ไหม
<chuckles>
โอเคดูดิแบบผมเปลี่ยนเป็นเมได้แบบเขามีแถมดาบให้ด้วยโอ้ท่านผู้ชมโคตรโหดนะครับนะอ่ะ
อามีแล้ว มา เฮ้ย
โอเคมาคุณพร้อมหรือยังครับคุณพร้อมที่จะเจอกับ พลังของผมหรือยังฮะ
<chuckles> มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วโอ๊ยขอโทษ
โอเคพร้อมแล้วใช่ไหม โอ้โหนี่คุณเรียกมาดาบเหรอคุณก็มีดาบเหมือนกันนี่มารู้ไหมเนี่ยว่าสามารถคลิกขวาเพื่อเอาดาบมันมาได้นะ
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้อ๋อโอ
เฮ้ย นี่ไม่รู้ได้ไงโอเคมาคุณพร้อมยังพร้อมยัง
้เอาแล้ว เอาแล้วโอเคๆพร้อมแล้วๆมาๆ
โอเคพร้อมนะพร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ย
3 2 1โอเคไปเลยเริ่มเลยตัวนี้
มาเลย
มาก่อนเลยนี่เอาไปเลยนะฮะทั้งสองตัวนะฮะผมนะนี่แน่ไปตีกัดมันลูกกัดมันลูก
นี่แน่นี่แน่ โอ๊ย
กัดมันกัดมันอันนี้มาอีกมาอีก
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหมือนกัน
ไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้โฮ
ไม่เจ็บเหมือนกันนี่มาทั้งฟาร์มมาทั้งฟาร์ม
โอ๊ยๆๆโอ้โฮโอ้โฮ
มาทั้งฟาร์มนี่มาแกไม่ใช้พลังไม่ใช้พลังก็โดนไม่ใช้พลังก็โดนไป
โอ้โฮฟาร์มโชคชัยต้องการตัวคุณ ไม่เอาแล้ว อ้าวโอ้โฮ
ขอแบบอยากเจ็บๆมาได้ไหมอุ้ยอุ้ยแรงนะแรงแรงเหมือนกันแรงเหมือนกันนี่มานี่แน่โอ้ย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 อุ้ยทำไมผมติดตันเดี๋ยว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 
โอ้โฮ ไอ้ยานี่ไงโอ้โฮ อืมโอ๊ย พังพัง
เดี๋ยวอุ้ยแรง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 อยู่นะแรงอยู่นะแรงอยู่นะ
<chuckles> มานี่มานี่
แรงอยู่นะนี่เอาเอ้ยอุ้ยอุ้ยมีพับด้วยเดี๋ยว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 ไม่ได้ละตัวนี้ต้องเรียกตัวช่วยเรียกตัวช่วยเรียกตัวช่วยมาชาโดการ์เด้น
มานี่เลย <chuckles> <chuckles> โอ๊ยๆๆๆๆ
มานี
โอ๊ยๆๆๆๆๆ
่
มาเอา
อ้าว
ทำอะไรทำอะไร <chuckles>
โอเคมันอาจจะผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะแป๊บนึงปึ๊บออกมาก่อนโอเคแม่กำลังเลยกำลังได้ที่เลยโอ้ยเดี๋ยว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 ขอโทษขอโทษขอโทษมาดูกุดะนี้มันนี้
มา กันต่อ <chuckles> หนีไปไหนจะหนีไปไหนจ๊ะ
มานี่มันก็ต้องมีจุกหน่อยมันต้องมีจุกหน่อยโอเคท่านผู้ชม
จะหนีไปไหนจ๊ะ
<laughs> ไม่น่าพลาดเลยท่านผู้ชมไม่น่าพลาดเลยไม่น่าพลาดเลยโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นไม่มันก็ต้องมีแบบมันต้องมีชงมีเชิงโอ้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 ย
<chuckles> มา มานี่เลย มาตีมาตีเหรอ นี่เลยนี่นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยติดตันติดตันติดตัน
นี่ นี่ ตายตายแน่ตายแน่
เดียวจุกโอเคโอเคตอนนี้มาแล
ตายเดียวนะ <chuckles> เอาเงิน้
ว
เอาแล้ว
โดนแน่มาโหแล้วก็หนี
เฮ้ยๆๆ
มา
เออ
เลยจัดเลยโอ้โหโคตรโหดตอนนี้เอาเลยครับฝากด้วยนะฝากด้วยไปเลยโปเกมอนฉันเลือกนายหนีมาตัวนี้
เฮ้ยๆโอ้ๆๆๆๆๆๆโอ้มันรุมกระทืบมัน เฮ้ยๆๆๆ โปเกมอนอะไรโปเกมอนอะไร
ไปจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
<chuckles>
นี่โดนดิโดนดิ
โอ๊ยๆๆๆๆโอ้โฮแม่งเลือดเยอะมากโกงขี้โกงโอ้ๆ
โดนดิ ตอนนี้ผมขออนุญาตนั่งดู ขอบคุณมากขอบคุณมากนี่ไปไหนไปไหนไปไหนเร็วเร็วสู้มันโอเคเดียว
โอ๊ย โอ๊ยๆๆๆๆอ๋อ
โอ้โหสุดยอดนะฮะแม่โปเกมอนของเรานี่โคตรโหดจริงนะครับก็อย่างนี้แหละนะฮะก็อย่างนี้แหละมันก็รู้กันอยู่รู้กันอยู่นะฮะ
เออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปต่อรอบที่3เลย อ่ะโอเคผมไปต่อกันรอบที่3นะครับผมเมื่อกี้ก็รู้กันอยู่นะฮะแหมก็
<chuckles>
<laughs> โดนโปเกมอนผมตกไปสยับเลยนะมา
ขี้โกงขี้โกง
รอบนี้นะครับนะคนแพ้นะคือคุณป้านจะต้องเริ่มก่อนนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเริ่มจากครั้งแรกเลยไป ขอแบบคุณอยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่มีแล้วกันว่า
ไม่มีเลยไม่คาดหวัง
พูดไปแต่มันไม่มา
ไม่คาดหวัง
พูดไปแต่มันไม่มา
ไปก็แบบเป็นจากอนก็
เฮ้ย เฮ้ย Dragon เออก็ได้อยู่ได้อยู่
โหดอยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับผมแต่ผมแบบงั้นผมไม่คาดหวังมากแล้วกันขอสักสุคุนะอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่คาดหวังนะขอสุคุนะแล้วกัน โอเคไปตัวนี้หมุนไปนะ
เฮ้ย
มาขอดูดิตัวนี้ออกมาเป็น
เฮ้ยๆ
โอ้โห
โอ้โฮ
เอาแล้ว
ลาก่อนชีวิตฉัน
ไม่อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย
อ๋อ โอเคๆ
โอเคผมมาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมนะนี่แล้วตอนนี้คุณป้านแปลงเป็นดราก้อนยังไง
แปลงเรียบร้อยแปลงเรียบร้อย
โอ้โหนี่กดชิปปั๊บมีพลังแบบมีคลื่นน้ำมาเลยนะน่ากลัวมากนะอ่ะโอเคผมก็พร้อมแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเจอผมนี่รูตะโอคัตสึนะครับแล้วตัวบัคของเรานะโอเคพร้อมยัง
<chuckles> มา จะแค่ไหนกันเชียวมามาเลยมาเลย
โหพูดแล้วเหรอ โอเคถ้าพร้อมแล้ว1 2 3 let's go มาเลยลิกา
มาโอ้ลิกาลิกา
โอ้ลิกามาแล้วตีอุ้ยอุ้ยมันตีผม
เฮ้ยๆๆเออๆ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ โอ้โฮโอ้โฮ
อุ้ยอุ้ยแรงแรงมากแรงมากมาไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วสวัสดีจ้าอุ้ยโอ้โหยิ
มานี่มานี่เอาปลาปลาไปกินก่อนปลา
งมา ยิงมาอุ้ยผมสามาร
โอ๊ยๆๆ
ถก๊อปปี้พลังได้ด้วยครับผมนะนี่
โอ๊ยๆๆ เออ
เดี๋ยวโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อผมยิงปลาเหรอยิงปลาเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้ๆเอา ยิงปลายิงปลาไปก่อน
โอเคอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน
มานี่มานี่เลยมานี่เลยผมจะ
โอเคไหนไปไหนอุ้ยเฮ้ย
เปิดอาณาเขตเลย
กระเด็ด ได้การเกตการเกตยังไงอุ้ยผมขยับไม่ได้ขยับโอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้โอ้เดี๋ยว
เออ ปลาไปกินปลาไปกินปลาไปกิน
โอ้ย มึนมากนะเดี๋ยวอ๋อนี่ผมสามารถก๊อปปี้อุโรเทคนิคโอ้เดี๋ยวโอ้ผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นโอเคตอนนี้ผมสามารถก๊อปได้แล้วไงอะผมก๊อปแล้วมันใช้ไงวะก๊อปนี่เหรอ
โอ้ๆๆๆๆ
นี่ไงโอ้ผมยิงได้ด้วยนะโอเคแต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นแล้วผมตายอย่าอะ
ฮะ เรียบร้อย
ไม่คือผมก็ตื่นเต้นอยู่ไงแบบพลังของโอคาสึมันก๊อปปี้พลังคนอื่นได้นะแต่ว่าแม่เสียดายเว้ยอ่ะโอเคผมก็โอเคถือว่าอ่อนให้แล้วกันนะครับเราสาวคุณป้าชนะไปนะเดี๋ยวแบบมันจะจบเร็วเกิน อ่ะโอเคผมมาถึงรอบที่4กันแล้วนะครับนะมารอบนี้ขอเอาจริงบ้างนะครับนะผมเริ่มก่อน เจอแน่รอบนี้เอาจริงนะฮะบอกเลยตัวนี้หมุนออกมาเป็น
มา คาชิโมะ
คาชิโมะครับโอ้โหก็ค่อนข้างโหดนะ คุณอย่ามาดูถูกคาชิโมะผมนะเว้ย
อ่า
โอเค อาตาคุณป้านนะดูดีว่าจะได้ตัวอะไร let's go ตัวนี้
สุคุนะจะมาไหม
โอ้โหสุคุนะเลยเหรอสุคุนะเลยเหรอไม่น่านะครับออกมาเป็น
สุคุนะจะมาไหม เออ โอ้
มากิ ก็
เออ เฮ้ยอย่าดูถูกนะเว้ย อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอเค
<chuckles>
ไปดูกันในเกมเลยโอเคผมมาอยู่ในเกมแล้วนะครับอุ้ยทำไมคุณวิ่งเร็วจัง <laughs> ไม่ทำอะไรวิ่งเร็วแล้วนะครับโอเคนี่ผมมาแล้วนะหัวฟ้ามาเลยนะฮะไม่บอกนึกว่ามิกุนะฮะโอเคคุณพร้อมที่จะรับพลังสายฟ้าแสนโวลต์ยังฮะ
<chuckles> พลังเทงอิงไง พร้อมแล้วปิกาจู
นี่พร้อมแล้วนะโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1ตู้ลืมไปนะไม่ได้มาดิมาดิมาดิออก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 มาดินี่
<chuckles>
โดนแน่โดนแน่นี่อุ้ยแรงมากนะมาเป็นมาอุ้ยโอ้โห
นี่เลยต่อเลย อืมอืม
มากี่มากี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
มากี่มากี่ มากี่เหรอมากี่เหรอมากี่อุ้ยมันแรงมาก
นี่เลยนี่เลย
แรงมากแรงมากเดี๋ยวต่อยไปไหนวะผมวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วเหรอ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 
โอ้ <chuckles> อยู่นี่ นี่เลย
นี่เอาไปช็อตช็อตโดนช็อตไปดิอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่โดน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 
ใจเย็นเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนบอกให้ใจเย็นอุ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าตายแล้วยังไม่ตายยัง
ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตายมาโอ้โหแรงมากนะอันนี้ไปกินอันนี้ไปกินอันนี้ไปกิน
อืมอื้อฮือ เฮ้ยๆโอ้อะไรอะไรอะไร
โอ้โหกระเด็นไปดีกระเด็นไปดีวายวายกระเด็นไปดีโอเคโอ้โหมันแรงมากนะกระเด็นไปดีตัวนี้เฮ้ยอย่า
<chuckles> อยู่นี่ โอ้
เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่เอ้ยโอ้โคตรแรงโคตรแรงโอ้โหโหดมากโหดมากตัวนี้โหดมากโหดมากโหดมากนี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน จุ๊ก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  โอ๊ยเจ็บเจ็บ เฮ้ยไม่โดนเลย
นี่นี่นี่อุ้ยอย่าจุกอย่าจุกอย่าจุกนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยๆๆเออ
นิดเดียวนิดเดียวนั้นขอดันเดียววันเดียวตัวนี้ตัวนี้เอ้ยอย่าหลุดหลุดอย่าดิมาดิมาดิเว้ยอย่า
<chuckles> ลุ้น <chuckles>
โอ้ my god
ไม่ไหวไม่ไหวเลย
โอ้ผู้ชม โหดเมื่อกี้ แม่งนิดเดียว ปัดเดียวนะโอ้โห
ยังวิ่งเร็วมากอะวิ่งเร็วเกิน
ใช่โคตรโหดเลยโหดจริงบอกแล้วอย่าดูถูกอ่ะไม่ได้เลยนะโอเคเราที่4คุณบ้านชนะไปผมถือว่าตอนนี้เสมอกัน
เออ
2-2 กันนะไปเราต้องไปตัดสินแล้ววะจะตัดสินเลยโอเคครับผมแล้วมาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วนะครับผมรอบนี้นะฮะตัดสินทุกอย่างนะครับผมโอเค ผมแพ้นะเพราะฉะนั้นผมจะขอสุ่มก่อนแล้วกันมามันมีตัวโกงกันตั้งเยอะนะขอดีๆแล้วกันนะครับผมสาธุโอเคไป ขอไปก่อนแล้วนะจ๊ะตัวนี้หมุนมาเป็น
<laughs> มาฮิโตะหรือเปล่า
มาฮิโตะ ก็โอเคมันก็พอได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ไปคุณปั้นไปดูดิจะเป็นไรนะตัวนี้หมุนมามีคาดหวังไหม
ได้อยู่ ขอแบบขอดีๆขอดีๆก็พอ
พอดีๆเป็น
เฮ้ยโอ้เพโทเรโอ
โอ้โห อูรุเมะนะครับก็ เฮ้ยก็โหดนะ
เอาแล้ว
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 ตึงว่ะ โอเคไปดูในเกมเลยโอเคผมอยู่ในเกมแล้วนะครับแล้ว ที่คุณทำอะไรเนี่ยคอสเพย์เหรอ
เออคอสเพลย์คอสเพลย์ครับคอสเพลย์
โอ้โหแล้วคอสเพย์โอ้จริงจังมากนะดูดิโอ้โหเหมือนเลยนะอันนี้คือใช่เลยใช่เลยนะครับแบบนี่คือ
เออ
อูรุเมะเลยนะครับผมโอเคก็ผมมาแล้วนะครับผมก็เป็นมาฮิโตะนะครับตอนนี้ก็ได้พลังของมาฮิโตะมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีชุดนะจะได้ไม่เป็นไรนะครับ มารอบนี้คุณพร้อมหรือยังผมจะไม่พลาดแล้วนะรอบนี้นะ
พร้อมสุดใจ พร้อมสุดใจเลยมาๆเฮ้ย
โอเค พร้อมใจว่ะโอเคพร้อมนะ เอาแล้ว3 2 1เริ่มเลย มาผมมานี่มาเลยกองทัพของฉันไปก่อนเลยนะครับนะโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าพึ่งอย่านี่มาดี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 
มาเลย โอ้โฮ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้
คิดว่าโหดเหรอคิดว่าโหดเหรอไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ก็พอตัวก็พอตัว
นี่พอตัวเหรอพอตัวเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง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 แป๊บนึง
เฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนมานี่มานี่มานี่
นี่ไม่หนีไม่ได้หนีไม่ได้หนีเว้ยไม่ได้หนีเว้ยไม่หนีไม่ได้หนีมานี่มานี่อุ้ย
นี่อะไร เอาไปกินเล
เฮ้ย ได้การเขวการด้วยนิพพานปิดตน
ยเอาไปกินเลย
นี
เฮ้ย่
โดนแน่โดนดิโดนดิเอาดิเอาดิคุณคิดว่าแกเขของแกมันแข็งแกร่งกว่างั้นเหรอนี่นี่มาดิมาดิเจ็บดิเจ็บดินี่นี่นี่มานี่โดนแน่โดนแน่โดนแน่
เฮ้ยอะไร เฮ้ยๆ เออๆๆเออ
โดนแน่โอ้โห
โอ้
เรียบร้อยครับผม
ไม่
นิพพานปิดตนสุดยอดนะฮะโอเคเรียบร้อยครับผมนะก็มันรู้ๆกันอยู่ของแบบเนี้ยมันรู้ๆกันอยู่ว่าใครชนะ
อ่อนให้อ่อนให้อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โฮ
อ่อนให้เฉยนะครับผมแล้วก็โอเคผมก็รอบที่5ผมก็ชนะไปนั่นเองครับผมนะก็ชิวๆนะผมก็ถือว่าวันนี้นะครับผมก็เป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับเพราะว่าชนะไปแล้ว3ตาเย้ พูดนะครับผมก็ถือว่า
เย่อุ๊ยๆโทษๆๆ
สนุกมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ผมไปหมุนวงล้อในเรื่องอะไรอีกมาปะทะกันอีกก็สามารถคอมเมนต์ไปใต้คลิปได้เลยนะครับก็ตอนนี้ผมซีกับคุณปั้นขอตัวไปก่อนนะฮะถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอตีลังกาโชว์กัน <laughs> วันนะโอเคไว้เจอกันใหม่หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย